สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันอังคารที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำในตลาดโคเมกก็ปรับตัวลดลงอีก สี่จุดเจ็ดเจ็ด เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสองจุด เก้าสาม เหรียญนะคะ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ นะคะ ราคาก็ยังอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่ หลุดแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย ลงมานะคะ โดยการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่แล้วออกมาดีนะคะ อย่างเช่นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร แล้วก็อัตรา การเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะ จี ดี พี ไตรมาส สาม ก็ ทำให้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แล้วก็เป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำนะคะ และนักลงทุนก็มีความกังวลว่าเฟดจะลดมาตรการ คิว อี ลงส่วนตัวเลขเศรษฐกิจของจีนที่ประกาศออกมาก็ค่อนข้างดีนะคะ ทำให้นักลงทุนกังวลว่าจีนจะคุมเข้มนโยบายการเงินในอนาคตนะคะ นี่ก็เลยทำให้ราคาทองคำยังมีแนวโน้มอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่อง ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีการเจรจารอบสองว่าด้วยความเป็นหุ้นส่วนทางด้านการค้าการลงทุนระหว่างสหภาพยุโรปกับสหรัฐนะคะ ก็เริ่มต้นขึ้นโดยมีเป้าหมายในการขจัดอุปสรรคทางการค้าในหลากหลายภาคธุรกิจ เพื่อหนุนการขยายตัวทางเศรษฐกิจของทั้งสองภูมิภาคนี้นะคะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนนี้ก็ไม่มีประกาศนะคะ นี่ก็เป็นภาพทางเทคนิคของราคาทองคำ ก็จะเห็นว่าราคาลงมาอยู่แถวแถวกรอบแนวรับนะคะ บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ซึ่งถ้าหากว่าหลุดบริเวณนี้ลงมาเนี่ย มันก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงมาที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ สำหรับแนวรับวันนี้นะคะ เราก็ให้ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ถัดมา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า นะคะ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย ก็ยังให้ trading short อยู่นะคะ ส่วน ดาวโจนส์เมื่อคืนปิดบวกได้เล็กน้อยนะคะ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสอง จุด ก็เป็นผลจากการประกาศผลการดำเนินงานของบริษัทจดทะเบียนนะคะ แล้วก็มีการปรับขึ้นของหุ้น Walmart Store Incorporated นะคะ ส่วนน้ำมันดิบใน สเมก แล้วก็เบรนท์นะคะ ก็ปรับเพิ่มขึ้น หลังจากที่การประชุมระหว่างชาติตะวันตกกับอิหร่านเนี่ยประสบความล้มเหลว ความล้มเหลวนะคะ ไม่มีความคืบหน้าเกิดขึ้นเลย ส่วนค่าเงินยูโรก็สามารถฟื้นตัวได้เล็กน้อยนะคะ ดอลลาร์อ่อนค่าลงมาเล็กน้อย iShares Silver Trust ขายโลหะเงินออกมาถึง ห้าสิบสามจุดเก้าสาม ตันนะคะ ส่วน เอส พี ดี อาร์ ยังถือทองเท่าเดิม แล้วดูภาพทางเทคนิคของ Silver นะคะ ก็จะเห็นว่ามันมีแนวโน้มอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่อง และราคาอยู่ใต้เส้น Moving Average สองร้อย นะคะ ก็เป็นแนวโน้มขาลง แนวรับวันนี้มีที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง แล้วก็ ยี่สิบจุดเจ็ด แนวต้านที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหก แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ส่วนไทยบาทนะคะ เงินบาทก็ยังอ่อนค่าโดย indicator ทุกตัวให้สัญญาณเป็นบวกนะคะ ราคาก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่อง แนวรับมีที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดสาม นะคะ แนวต้านที่บริเวณ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดเก้า ไอซ์เบรนนะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ อาร์ เอส ไอ เข้าสู่เขต oversold แล้วนะคะ ก็อาจจะมีการอ่อนตัวลงได้ แนวรับมีที่ หนึ่งร้อยห้าจุดสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่จุดสาม นะคะ แนวต้านที่ หนึ่งร้อยหกจุดห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า ส่วน เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ก็ดัชนีดีดตัวแรงนะคะ โดยในช่วงเช้าก็มีการปรับตัวลดลงมาแรงก่อนนะคะ แต่ไม่หลุดแนวรับบริเวณ เก้าร้อยสี่สิบ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ก็ยังส่งก็ให้สัญญาณ Divergence นะคะ ยังมีแรงหนุนที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ แต่อาจจะไม่มากเพราะว่าติดเส้น Moving Average อยู่นะคะ ก็ให้ทยอยปิดทำกำไรสถานะลองนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราให้เปิดลองบริเวณแนวรับ เก้าร้อยสี่สิบ นะคะ สำหรับแนวรับวันนี้ก็มีที่ เก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ เก้าร้อยสี่สิบ นะคะ แนวต้านที่บริเวณ เก้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ เก้าร้อยแปดสิบ สำหรับการชุมนุมในประเทศนะคะ ก็ทางเสื้อแดงอีสานนะคะ ก็รวมพลที่ขอนแก่นนะคะ แล้วก็บอกว่าจะปกป้องรัฐบาล ส่วนที่เวทีราชดำเนินก็มีการประกาศเดินหน้าที่จะแตกหักนะคะ หวังที่จะล้มรัฐบาล ส่วนการประชุมวุฒิสภาเมื่อวานนี้นะคะ ก็ไม่รับร่างพรบนิรโทษกรรมในวาระที่หนึ่งด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์นะคะ ส่วนประเด็นเรื่องศาลโลกตัดสินคดีเขาพระวิหารนะคะ ของไทยก็ไม่ต้องเสียพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนะคะ แล้วก็ต้องมีการเจรจากับทางกัมพูชานะคะ เพื่อที่จะพัฒนาเขาพระวิหารเป็นมรดกโลกต่อไปนะคะ อันนี้ก็ถือว่ายังเป็นแนวโน้มบวกที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับคดีเขาพระวิหาร สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ